สวัสดีครับผมพบกับผมช่องเทศเปิม Channel นะครับ วันนี้เดี๋ยวเราพามาบิงโกใบคุณปู่นะครับ ก็ต่อจาก EP ที่ 2 นะครับ ก็ ถือว่า EP นั้นได้กำไรเยอะมากนะครับ เดี๋ยวเราผมขอตัดตัวนี้ไปเลยนะ เดี๋ยวผมมาเปิดก่อนนะครับ หลังจากเราได้มานะครับ หลังจากเราได้มานะครับ ตัวนี้ก็เดี๋ยวผมพาไปซื้อนะครับ ตัวนี้บิงโก 20 ใบเหมือนเดิมนะครับ 30 ตัวนะครับ ปั๊มใช้เวลาอยู่ 8 ชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวผมมาซื้อกัน เดี๋ยวซื้อไป 12 ใบนะครับ ใช้เวลานานอยู่นะครับสำหรับใครที่เหวี่ยงก็ 8 8 7 8 ชั่วโมงก็ถือว่าปกตินะครับ แต่สำหรับใครที่ไม่เหวี่ยงก็ 10 ชั่วโมงบวกๆนะครับ แต่ว่าเราก็มีลุ้น 15M นะครับ ก็ ใบคูณตอนนี้เดี๋ยวผมดูก่อนนะ ใบคูณตอนนี้ก็ราคาดีนะ ใบ 10% ไม่ต้องไปดูมันนะครับ เราดูนี่ก็ใบละ 2M นะครับ แต่ว่าเสาร์อาทิตย์ก็ราคาก็จะแรงหน่อยนะครับ เรามาเริ่มกันใบแรกเลยนะครับ เดี๋ยวผม ไม่ตัดนะครับ ช่วงนี้ก็บิงเร็วๆเอานะครับ ใบแรกนะครับ 30 นะครับ ใบแรกนะ ผมว่าเซฟรูปกัน ใบที่2นะครับ 10% นะครับ ขอแค่กล่องแดงไม่ออกก็พอแล้วนะครับ ใบที่3นะ 30 นะครับ ใบที่4นะครับ คาริโต้เนี่ยนะครับ ที่ผมบอกว่ากล่องแดงนะ ตัวนี้คือไม่คุ้มนะครับ เกลือนะ ใครที่ได้มาก็ถือว่าเกลือนะครับ ใบที่5นะครับ คาริโต้กล่องแดงอีกแล้ว โอ้โห EP ก่อนแล้วได้9ใบก็ถือว่าคุ้มแล้วนะ แล้วก็ใบคาริโต้ใบคุณปู่ใบหนึ่งนะครับ 10% นะครับ โอกาสมัน 30% ออกยากมากนะครับ ผมถ้าดวงดีหน่อย ดวงไม่ดีหน่อยก็มีแต่แบบนี้นะครับมา วัดดวงอย่างเดียวนะครับ จะคุ้มไหมนะครับ EP นี้ก็ รอดูกันนะครับ 10% มารัวๆเลยนะ แต่ว่าขั้นต่ำ 15M นะ ก็ภาวนาให้ได้อย่างนั้นนะครับ 30 นะครับ มา3ใบนะ ก็ใบที่10นะครับ เดี๋ยวเราไปซื้อใบ บิงมาอีกนะ 10% นะครับ ก็เดี๋ยวผมมาสรุปกันนะ ชุดแรกเราได้กล่องแดงมา3กล่องนะครับ แล้วก็ 30% 3ใบนะครับ 10% 4ใบนะ เดี๋ยวเราซื้ออีก8ใบสุดท้ายนะครับ สำหรับใครที่ อยากดูนะครับ ก็ผมมีคลิปบอกนะครับ แนะนำนะ ตัวนี้ก็ต้องเวล 30 นะครับ แล้วก็มีบัฟนิดหน่อยนะ ถ้าอยากเหวี่ยงก็จะเร็วขึ้นนะครับ ใบแรกนะ เรามาเริ่มกัน ขอแค่ 6 ใบก็โอเคแล้วล่ะ ผมไม่ขออะไรมากนะ กล่องแดงมารัวๆเลยนะครับ EP ที่แล้วกล่องแดงเราไม่ออกนะครับ EP นี้กล่องแดงมานะครับ กลัวเกลือจัง EP นี้ 30 มาแล้ว อ่ะ ใจชื้นหน่อย อีก 2 ใบก็ขอให้ได้เถอะ โอ้คาริโตมา ก็โอเคนะครับ คาริโตนะครับ ใบนี้ก็ เอาไว้ทำรถคุณปู่นะ นี่นะครับ จริงๆตั้ง 2.5 ก็ออกนะ มันออกเรื่อยๆนะครับ ขายออกง่ายนะพวกนี้ 30 อีกแล้วนะครับ มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว ดวงกำลังมานะครับ ก็รอรับชมผมหน่อยนะ ก็ 30 อีกแล้ว ขอมารัวๆแบบนี้ก็ใจชื้นหน่อยนะครับ โอ้มาอีกแล้วนะครับ สุดยอดเลยนะ ใบที่ 6 ละ อีก 3 ใบสุดท้ายนะครับ ขออีกได้ป่ะ 10% นะครับ ตกใจนึกว่ามาอีก มานี่ยิ้มบานเลยนะครับ ใครที่ชอบปั๊มวัดดวงแบบนี้ก็มาลองดูได้นะครับ แต่ขั้นต่ำผมการันตีได้นะ ก็ 15M นะครับ ถ้าปั๊ม 30 ตัวนะครับ ย้ำนะ 30 ตัวก็ตัวละ ถ้าใครเร็วหน่อยก็ 15 นาที 16 นาทีนะ เอา 30 มาสุดท้ายเลยนะครับ เดี๋ยวมาสรุปกันนะ เราได้ 30 กี่ใบนะครับ 30 เราได้ 8 นะครับ ก็ 16M เนี่ยนะครับ ไอ้นี่ก็ 2.5 นะ เอ้ย 2M แล้วกัน ผมตี 9 ใบนะ ถือว่าได้ 39 ใบก็ 18M นะครับ แล้วก็ 10% ไม่ต้องห่วงนะครับ เดี๋ยวราคาจะขึ้นนะ ราคามันจะประมาณ 500K นะครับ ราคาปกติมันเลย ก็คือ 500K ก็ได้ 3.5 ก็ น่าจะประมาณ 22M นะครับ ประมาณนี้นะ รวมกล่องแดงด้วย กล่องแดงก็ถ้าเราเปิด เดี๋ยวเรามาเปิดกันดีกว่า แต่ว่าก็ชิ้นละประมาณ 80,000 100,000 นะครับ ไอ้ไฟท้ายก็แพงนะ เคยขายกับพวกเนี้ย ถ้ามันขาดตลาดนะครับ อยู่ที่ช่วงด้วยนะครับ แล้วก็จังหวะนะ ผมเคยขายสปอยหน้ามั้ง ผมเคยขายได้ 2.5M นะครับ ผมตั้งเล่นๆไว้ก็ขายออกนะ ถ้าคนมันอยากได้จริงๆก็ออกนะครับ อ๋อแพงอยู่นะ เนี่ยนะครับ ราคาดีอยู่นะครับ ก็ถือว่าดีอยู่ระดับหนึ่งนะ ไฟท้ายแพงสุดนะครับ เพราะว่าออกหายากนะ ไฟท้าย นี่นะครับ ก็ น่าจะได้22อ่ะ22.5นะครับ ก็ยังไงก็ขายออกอยู่แล้วนะครับ เขาเอาไปเจาะรูอะไรกันนะ EP นี้ก็ถือว่าเราไม่เกลือนะครับ ก็ ไว้ติดตามรับชมผมใหม่นะครับ ใน EP หน้านะ EP หน้าก็ฝากติดตามรับชมด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ ที่รับชมครับ